ไขข้อสงสัย ทำร้ายร่างกายคนอื่นหรือไปตบคนอื่นจ่ายแค่ใบม่วงใบเดียวจบจริงหรอคำถามที่ถามกันบ่อยครับการทะเลาะวิวาทเนี่ยนะครับจ่ายห้าร้อยจริงไหมอาจเป็นเรื่องที่หลายคนสงสัยนะครับโดยเฉพาะ มักได้ยินคนพูดกันเล่นๆว่าทะเลาะวิวาทเนี่ยนะเสียค่าปรับแค่ห้าร้อยแต่ในความเป็นจริงครับเรื่องราวไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดกฎหมายเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทกันในวันนี้ผมก็ได้ไปหาข้อมูลที่น่าสนใจมานะครับเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับการวิวาทโดยเฉพาะว่ามันจ่ายแค่ห้าร้อยจริงไหมอย่างแรกนะครับความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้ามาตราสองเก้าเจ็ดมาตราสองเก้าเก้ามาตราสามเก้าศูนย์มาตราสามเก้าหนึ่งเป็นความผิดอาญาทั้งนั้น และที่สำคัญไปกว่านั้นการทำร้ายร่างกายหรือการวิวาทกันเนี่ยนะครับ มันดูว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาบาดเจ็บขนาดไหนต้นสายปลายเหตุมาอย่างไรใครเป็นคนเริ่มก่อนก่อนที่จะมีการเริ่มก่อนมีการท้าทายกันไหมหรืออยู่ๆไปทำร้ายเลยทุกอย่างมีเหตุและผล เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราเข้าใจว่าไปทำร้ายเขาวิวาทเขาจ่ายแค่ห้าร้อยเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะเพราะตามกฎหมายอย่างที่แบบว่าทำร้ายแบบเบาๆเนี่ยยังจ่ายหมื่นหนึ่งโทษจำคุกหนึ่งเดือนเลยครับ ถ้าอย่างสาหัสสุดทำเขาเสียชีวิตก็มีโทษสูงถึงสิบปีเลยนะฮะ ไม่ได้เบานะครับโทษหนักนะฮะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะแก้ปัญหาอะไรกันยังไง อย่าไปทำร้ายใครนั่นแหละครับไม่ต้องรับผิดชอบอะไรดีที่สุดจำไว้นะครับ วิวาทไม่ได้ปรับแค่ห้าร้อยครับ